ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 24 มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ถึงเวลาป็อกบา 5 ประเด็นร้อนก่อนแมนยูจะบู๊กับเชฟฟิลด์คืนนี้ โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมลงทำศึกพรีเมียร์ลีกคืนนี้นะฮะด้วยการเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมที่ฟอร์มไม่ธรรมดามากในฤดูกาลนี้ นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการเจอกันครั้งที่ 2 ของทีมลุ้นตั๋วฟุตบอลยุโรป ดังนั้นไม่ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ 3 แต้มสำคัญมากแค่ไหน แต่ก่อนทั้ง 2 ทีมจะฟาดกันคืนนี้ เราหยิบประเด็นน่าสนใจมาพูดคุยกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มจากประเด็นที่ 1 ดาบิด เดเคอาต้องเรียกฟอร์มซะแล้ว เป็นอีกครั้งที่ดาบิดตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอีกครั้งในฤดูกาลนี้นะฮะ หลังจากที่เขาปัดบอลพลาดในเกมพบกับสเปอร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยทางรอยคีนตำนานผีแดงออกมากล่าวเลยว่าเดเคอานั้นเป็นผู้รักษาประตูที่โดนอวยจะเกินความสามารถความเป็นจริง ร้อนถึงโซชาต้องรีบออกมาปกป้องนายด่านชาวสเปนมาว่ายังเป็นนายทวารดีที่สุดอยู่ในโลกอยู่นะ และเขาเพิ่งเสีย 2 ประตูจากทั้งหมด 7 เกมหลังสุดแค่นั้นเองในด้านอีกทางหนึ่งของกระแสของดีน เฮนเดอร์สันนายทวารที่สโมสรปล่อยยืมให้กับเชฟฟิลด์เริ่มร้อนแรงอีกครั้ง มาหลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มสุดยอดในฤดูกาลนี้จนทำให้เริ่มมีการตั้งประเด็นกันว่าฤดูกาลหน้าเขาควรจะได้เป็นมือหนึ่งของแมนยูแทนที่ดาบิด เดเคอาหรือไม่ แถมโซชาก็ออกมากล่าวแล้วว่าเฮนเดอร์สันมีดีพอจะเป็นมือหนึ่งให้กับผีแดงอยู่นะ ส่วนแกรี่ เนวิลตำนานแบ็คขวาระบุเลยว่าสาเหตุที่ทำให้ดาบิด เดเคอาฟอร์มตกเป็นเพราะเขาโดนแฟนบอลสเปนโห่นะฮะและด่าใส่อย่างหนักตลอดช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจนทำให้สภาพจิตใจเขาเลวร้ายลงไปด้วย ซึ่งถ้าหากเป็นจริงเดเคอาคนนี้ต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจโดยเร็ว และคงต้องเค้นฟอร์มเก่าๆของเขาให้กลับมาอีกครั้ง เขาต้องไม่สนคำวิจารณ์และมุ่งทำหน้าที่ในสนามให้ดีที่สุด และสำคัญที่สุดก็คือความผิดพลาดง่ายๆแบบนี้ต้องไม่เกิดขึ้นในเกมคืนนี้ ต่อมาประเด็นที่ 2 ถึงเวลาป็อกบาลงตัวจริงแล้ว โดยพังปอลป๊อกบาเพิ่งจะหายจากการบาดเจ็บและได้ลงเป็นตัวจริงในเกมแรกในรอบ 6 เดือน ในเกมเยือนสเปอร์ แต่เจ้าตัวทำผลงานไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโชว์สเต็ปเท้าหลอกเอริกไดเออร์ จนแข้งไก่เดยทองนะผมต้องทำพลาดเสียจุดโทษนะฮะหลังจากนั้นโซชาก็ปลื้มเป็นอย่างมาก โดยมิดฟิลด์เฟรนช์แมนคนนี้ดูมีความกระตือรือร้นดีนะฮะ และอยากทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อที่ผีแดงนั้นจะได้มีอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดยังคงเป็นคำถามอยู่ แต่หลังจากเราได้เห็นเกมที่บุกไปแบบมาไหลลื่นของเขา เมื่อทางปอลป๊อกบาลงมาเล่น คาดว่าคืนนี้จะมีโอกาสสูงทีเดียวที่จะออกสตาร์ตตัวจริง ในลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายน มาเราดูกันว่าป็อกบาจะแผงฤทธิ์อีกครั้งหรือไม่ในคืนนี้ ต่อมาข้อที่ 3 ก็จะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสภาพทีมไม่เป็นใจสักเท่าไหร่นัก นับตั้งแต่กลับมารีสตาร์ทซีซั่นนี้ลูกทีมของคริสไวเดอร์ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่แพ้ใครมาแล้ว 7 นัดติดต่อกันแถมคว้าชัยถึง 5 นัดโดยเมื่อ 2 นัดก่อนที่พวกเขาถูกปล้นชัยชนะในเกมพบกับแอสตันวิลล่าหลังส่งบอลเข้าประตูไปแล้วแต่ทางโกรายไม่ทำงานขณะที่นัดล่าสุดก็โดนนิวคาสเซิลถล่มยับเยินไป 3-0 หลังเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนพวกเขาจะต้องการจุดเปลี่ยนโดยเฉพาะเกมนี้หากพวกเขาสามารถเก็บแต้มได้เต็มนะผมจะได้เรียกความมั่นใจกลับมาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามคืนนี้พวกเขามีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นพอสมควร โดยทางจอห์นอีแกนปราการหลังตัวหลักจะติดโทษแบนจากการโดนใบแดงนัดที่แล้วแถมยังต้องรุ้นเช็คฟิตกองหลังอย่างฟิล จากิวก้าและก็แจ็คโอคาเนลที่มีอาการบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่ ส่วนด้านใดด่านคนสำคัญอย่างดินไฮเดอร์สันก็จะอดลงสนามอย่างต่อเนื่องในการยืมตัวเขาจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง ต่อมาเป็นประเด็นที่ 4 บทเรียนสำคัญนัดที่แล้ว โดยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเคยทำแสบใส่ปีศาจแดงมาแล้วในนัดแรกที่เจอกัน หากใครยังจำได้ในเกมนั้น ลูกทีมของคริสไวเดอร์เนี่ยออกสตาร์ทเกมได้อย่างยอดเยี่ยมหลังได้ประตูขึ้นนำจากจอห์นเฟรกซึ่งประตูนี้มาจากความผิดพลาดของฟิลโจนที่โดนฉกบอลและก็ต่อมาที่ครึ่งหลังปีศาจแดงก็มาโดนอีกหนึ่งประตูจากทางริสมุเซตยิงเสียบมุมเข้าไปทว่าผีแดงโชว์การคัมแบ็กด้วยการยิง 3 ประตูรวดจากแบรนดอนวินเรียน เมสันกรีนวูด และก็มาคัสแรชฟอร์ด ซึ่งความจริงเกมนี้ควรจะเป็น 3 แต้มของแมนยู แล้วแต่นาทีสุดท้ายดันมาเจอลูกตีเสมอของโอลิเวอร์ แม็กเบอร์นี่ทำให้พลาดคว้าชัยแบบเหลือเชื่อ โดยนักลูกอมนะผมต้องคงกำชับลูกทีมแล้ว โดยเฉพาะกองหลังเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในนัดแรกนั่นเอง และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 5 นะครับผม บทพิสูจน์ท็อป 4โดยโควต้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกกำลังลุ้นกันอย่างสนุกในตอนนี้ โดยเชลซีเพิ่งจะเก็บ 3 แต้มสำคัญ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขาทิ้งผีแดงออกเป็น 5 แต้มแล้วหลังแมนยูทำได้แค่เสมอกับสเปอร์ ขณะที่อีกหนึ่งทีมลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนลีกอย่างเชฟฟิลด์ก็ดันพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลทำได้สะดุด 2 นัดติดต่อกันทำให้มีแต้มห่างโซนท็อป 4 เป็นทั้งหมด 7 แต้มนี่ถือเป็นนัดสำคัญของทีม 2 ทีมนี้เลยนะฮะ หากแมนยูคว้าชัยได้จะกดดันเชลซีที่มีคิวต้องทำศึกบิ๊กแมตช์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาจจะเรียกได้ว่าตัดเชฟฟิลด์ออกจากกลุ่มลุ้นท็อป 4 ไปได้เลย เพราะในทางปฏิบัตินั้นถือว่ายากทีเดียวกับโปรแกรม 7 นัดที่เหลือของฤดูกาลและอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นโควต้ายูโรปาลีกแทน หากทีมของคริสไวเดอร์นั้นคว้า 3 แต้มได้ และจะเหมือนเป็นการต่อลมหายใจได้อีกครั้งนั่นเองในคืนนี้เอานะผมเป็นว่านี่นะฮะก็เป็นการพูดถึง 5 ประเด็นร้อนก่อนเกม ที่ทางแมนยูต้องไปฟาดฟันกับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในคืนนี้ ยังไงก็ต้องไปให้กำลังใจพวกเขากันนะฮะ แล้วก็ไปลุ้นไปร่วมเชียร์กันได้ จะเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงนะฮะของวันนี้เลยครับ เราข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ป็อกบากรีนวูดพร้อมสตาร์ทคาดการณ์ 11 ตัวจริงแมนยูเกมฟัดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในคืนนี้ โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับมือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันนี้นะฮะซึ่งดูแล้วมีแนวโน้มสูงเหลือเกินที่ทางปอล ป็อกบากับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริง หลังจากที่เกมก่อนป็อกบาเป็นตัวทีเด็ดลงเล่นเป็นตัวสำรองและสามารถเรียกจุดโทษให้กับทีมก่อนที่เฟอร์นันเดสจะกดลูกโทษเข้าไปแบบตรงตาข่ายช่วยทีมบุกเจ้าท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 1-1 และนี่คือ 11 ตัวจริงผู้เล่นที่กุนซือโอเล่ กุนนาร์ โซชาน่าจะเลือกใช้งานในการดวลกับดาบคู่ภายใต้การเล่นระบบ 4-3-3 อ้างอิงจากข้อมูลจากสื่อจอมแฉนะฮะ โดยนะผมเรามาดูกันดีกว่าเริ่มต้นกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูยังไงก็ต้องเป็นดาบิด เด เคอา ในทวารมือหนึ่งชาวสเปนิสที่จะส่งลงเฝ้าเสาถึงแม้เจ้าตัวโดนวิจารณ์อย่างหนักในเกมกับสเปอร์ที่มีส่วนทำให้ทีมเสียประตูก็ตาม ส่วนแนวรับ 4 คนก็จะเป็นแฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีมจอมแกร่งคือตัวยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กส่วนคู่ขาน่าจะเปลี่ยนเป็นวิกเตอร์ ลินเดเลิฟมาเป็นเอริกไบยี่หลังจากลินเดเลิฟนั้นดูเหมือนจะมีปัญหาการบาดเจ็บจากเกมที่แล้วขณะที่แบ็กขวาเป็นของไอแมงมุมอารอมาวิสก้าเหมือนเดิมแต่แบ็กซ้ายน่าจะมีการ rotation ซึ่งดาวรุ่งอย่างแบรนดอนดินเรียนน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นแทนบรุกชอในเกมนี้ ส่วนมาที่แดนกลางเกมนี้ปอล ป็อกบากับบรูโน่ เฟอร์นันเดสน่าจะได้ลงช่วยกันปั้นเกมตั้งแต่วินาทีแรกขณะที่เนมันยามาติสมีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในบทบาทกลางรับแทนที่ของสกอตต์แม็กโทมิเน่หรือเฟสก็ตาม ซึ่งต่างคนต่างก็ได้ลงเล่นตัวจริงในเกมบุกเจ้าไก่เดือทองไปแล้วเพราะเชื่อมาว่าโซชาคงอยากให้มีการหมุนเวียนนักเตะลงเล่นนั่นเอง สำหรับ3ประสานแนวรุกก็จะเป็นอังโกนี่มาสุยานจะยืนเป็นหน้าเป้าโดยมีมาคัส แรชฟอร์ดเล่นทางฝั่งซ้ายเหมือนเดิมแต่ตัวรุกฝั่งขวาจะมีโอกาสสูงซะเหลือเกินที่เมสันกรีนวูดจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงแทนที่แดเนียลเจมส์หลังจากที่เกมก่อนกับสเปอร์นั้นดาวเตะวัย 18 ปีจรวดจวดจ้าดคนนี้นะฮะทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นแล้วเมสันกรีนวูดดูจะมีภาษีที่ดีกว่าแดเนียลเจมส์อย่างในเกมนี้แน่นอนครับโดยการจัดอันดับ 11 ตัวจริงในคืนนี้นะผมอย่างคร่าวๆเลยนะฮะก็จะมีดาบิด เดเคอาวินเรียน แม็กไว เอริกไบยี่วานวิสกา เนมันยามาติส พอล ป็อกบาบรูโน่ เฟอร์นันเดส แรชฟอร์ดกรีนวูดแล้วก็มาร์คสุยันครับนะผมเป็นว่างานนี้ไม่ว่าใครจะลงหรือว่าใครหน้าไหนจะลงก็ตามนะฮะผมขอให้แค่เกมนี้เอา3แต้มมาได้ก็เพียงพอนะครับเพราะว่าแมนยูตอนนี้ถ้าเกิดว่าแพ้อีกวันนี้แล้วเชลซีทะลึ่งชนะคืนนี้โอ้โหงานนี้แต้มห่างกระจุยกระจายแน่นอนผมบอกไปเลยเพราะฉะนั้นแล้วโซชานะฮะเก้าอี้ร้อนอีกอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีแก้ไขและแก้เกมให้เร็วทันควันเพราะงานนี้จะแพ้เขาไม่ได้นะจ๊ะป๋าจ๋า เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อยากได้แฟนบอลเราจัดให้เหมือนมาเชียร์ที่สนามแมนยูโชว์ภาพโมเสกแฟนบอลขนาดใหญ่ โดยแมนยูนะผมเปิดคลิปที่แสดงให้เห็นถึงภาพแฟนบอลที่พวกเขาติดตั้งบนอัฒจันทร์นะฮะเพื่อชดเชยการที่หลังจากนี้ต้องเล่นแบบไร้คนดูในสนามโดยภาพแฟนบอลที่พวกเขาเอามาใช้ในครั้งนี้มีมากกว่า 40,000 รายเลยทีเดียว โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชว์ภาพแฟนบอลที่พวกเขาติดตั้งบนอัฒจันทร์ส่วนหนึ่งของโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อให้รู้สึกเหมือนกับว่าแฟนบอลเหล่านั้นมาเชียร์ทีมในสนามและเป็นการชดเชยที่หลังจากนี้จะต้องลงเล่นเกมเหย้าแบบไม่มีคนดูมาดูในสนามนะฮะตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งในวันนี้แมนยูจะได้ลงเล่นในเกมเหย้าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่ฟุตบอลกลับมาเตะกันโดยจะเจอกับทางดาบคู่เชฟฟิลด์แต่มันก็มีการออกกฎมาว่าทีมฟุตบอลทุกทีมจำเป็นต้องลงเล่นในแบบที่ไร้คนดูในสนาม ซึ่งมันก็ทำให้ก่อนหน้านี้ปีศาจแดงเปิดกิจกรรมให้กับแฟนบอลส่งรูปพวกเขาไปยังสโมสรเพื่อที่แมนยูนั้นจะได้เอาไปทำเป็นรูปและก็แปะบนอัฒจันทร์นั่นเอง ท้ายที่สุดแล้วมันก็มีแฟนบอลมากกว่า 40,000 คนนะฮะจากทั้งหมด 193 ประเทศ ที่ส่งรูปไปให้พวกเขาซึ่งแมนยูได้ก็เอาภาพโมเสสขนาดใหญ่เหล่านี้โดยด้านล่างยังมีป้ายที่เขียนข้อความต่อกันด้วยกันว่ารวมพลังเพื่อเราฮีโร่ นอกจากนี้นะผมในสนามมันก็จะมีการติดตั้งป้ายที่เป็นข้อความยกย่องเราเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่สู้กับเชื้อร้ายและข้อความสนับสนุนการต่อต้านการเหยียดผิวอีกด้วยขณะเดียวกันก็มีการติดตั้งป้ายที่มีข้อความมาว่าฟุตบอลมันไร้ค่าหากไร้แฟนบอลเอาไว้เช่นกันนะครับโดยข้อความดังกล่าวเป็นคำพูดในอดีตของเซอร์แมตต์บัสบี้ตำนานผู้จัดการทีมแมนยูส่วนตรงอัฒจันทร์ฝั่งตะวันออกก็จะมีการติดตั้งป้ายที่เป็นข้อความไว้อาลัยให้กับโทนี่ดันอดีตกองหลังของทีมที่เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมานั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมทางแมนยูของเรานะฮะถึงคนไม่ได้ไปนะผมแต่ก็ส่งรูปไปและก็ส่งใจไปเพราะฉะนั้นแล้วเชียร์เต็มที่เชียร์แมนยูเชียร์พวกเรานะจ๊ะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจเราขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับคืนนี้เจอกันเวลาเที่ยงคืนตรงครับ